วิธีลบเบอร์โทรออกจาก TikTok มาดูขั้นตอนกันเลยครับ เริ่มต้นให้เข้าไปที่หน้าข้อมูลบัญชีใน TikTok ให้กด TikTok กดโปรไฟล์ทางด้านขวาล่าง เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของเราได้แล้วนะครับ ให้กดขีดสามขีดทางด้านขวาบน ต่อไปกดการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว หน้าต่อไปกดบัญชี เมื่อเข้ามาที่หน้าบัญชีได้แล้วนะครับ ให้เรากดข้อมูลบัญชี ถ้าเข้ามาที่หน้าข้อมูลบัญชีได้แล้วนะครับ เราสามารถลบเบอร์โทรในส่วนของหมายเลขโทรศัพท์ได้นะครับ แต่ก่อนที่จะลบเบอร์โทร เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ผูกบัญชี TikTok กับอีเมล แนะนำให้ไปผูกบัญชีก่อนนะครับ เผื่อในกรณีฉุกเฉิน เรายังสามารถเข้าสู่ระบบบัญชี TikTok ผ่านช่องทางอีเมลได้เนาะ เมื่อบัญชี TikTok ของเพื่อนๆนะครับผูกกับอีเมลแล้ว เราสามารถดำเนินการลบเบอร์โทรต่อได้เลยครับ ก็ในหน้าข้อมูลบัญชีนี้นะครับ ให้เรากดหมายเลขโทรศัพท์ เสร็จแล้วจะมี pop-up หมายเลขโทรศัพท์ของคุณขึ้นมาแบบนี้ ให้เพื่อนๆนะครับมากดยกเลิกเชื่อมโยงหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยครับ หน้าต่อไปนะครับ ยกเลิกการเชื่อมโยงหรือไม่ ในกรณีที่เพื่อนๆนะครับลบหมายเลขโทรศัพท์ออกจากบัญชี TikTok เราจะไม่สามารถใช้หมายเลขโทรศัพท์ที่ลบไปในการรีเซ็ตรหัสผ่านบัญชี TikTok บัญชีนี้ TikTok จะไม่สามารถเข้าถึงรายชื่อติดต่อของหมายเลขโทรศัพท์ที่เราลบไปได้ รวมไปถึงการจัดการความปลอดภัยของ TikTok ที่ผูกกับเบอร์โทรนี้เนาะ และข้อความต่างๆนะครับจาก TikTok ที่เกี่ยวข้องกับบัญชีเราเนาะ จะไม่สามารถส่งมาให้กับเบอร์โทรที่เราลบไปได้อีกต่อไป ก็ง่ายๆก็คือ TikTok บัญชีนี้จะไม่สามารถเข้าถึงเบอร์โทรที่เราลบไปได้อีกต่อไป ให้กดดำเนินการต่อเพื่อยกเลิกการเชื่อมโยงตรงนี้เลยครับ หน้าต่อไปป้อนรหัสหกหลักในหน้านี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่กล่องข้อความ เอส เอ็ม เอส เบอร์มือถือที่เราต้องการจะลบออกจากบัญชี TikTok นะครับ จากตัวอย่างน้องก็ให้พักหน้าจอนี้ก่อน กดไปที่หน้าจอหลัก เสร็จแล้วนะครับ ให้เข้าไปที่กล่องข้อความ เอส เอ็ม เอส เบอร์มือถือที่เราจะลบออกจาก TikTok เมื่อเข้ามาที่ข้อความได้แล้วนะครับ เราจะเจอข้อความจาก TikTok ส่งมาให้เราแบบนี้ ให้เพื่อนๆนะครับ กดเข้าไปได้เลย เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ มันจะขึ้นว่า TikTok แบบนี้เนาะ และจะมีรหัสในการยืนยันตัวตน เป็นตัวเลขนะครับ หก ตัว ตัวเลขนี้นะครับ เพื่อนๆแต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกัน ต้องนำรหัสที่เราได้ไปกรอกใน TikTok เท่านั้น จากตัวอย่างเนาะ สี่ศูนย์แปด สองศูนย์หก ก็ออกจากหน้านี้ เสร็จแล้วนะครับ ให้กลับเข้าไปที่ TikTok เมื่อกลับเข้ามาแล้วนะครับ ให้นำตัวเลขในการยืนยันตัวตนที่เราได้นะครับ มากรอกในช่องนี้ได้เลยครับ ก็ให้กรอกภายในหนึ่งนาทีเนาะ เมื่อกรอกผ่านแล้วนะครับ มันจะย้อนกลับมาที่หน้าของข้อมูลบัญชี และจะมีสถานะขึ้นด้านบนว่ายกเลิกการเชื่อมโยงหมายเลขโทรศัพท์แล้ว และในส่วนของข้อมูลหมายเลขโทรศัพท์นี้ มันก็จะหายไปจากหน้านี้ทันทีนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะลบเบอร์โทรออกจากบัญชี TikTok ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้เลยนะครับ และก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมเนาะ ในกรณีที่เพื่อนๆนะครับ ไม่สามารถเข้าถึงเบอร์โทรที่ผูกกับบัญชี TikTok ได้ ให้ลองกดเข้ามาที่หน้าข้อมูลบัญชีตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วนะครับ ให้กดไปที่หมายเลขโทรศัพท์ จากนั้นนะครับ ให้กดเปลี่ยนเบอร์โทร เสร็จแล้วนะครับให้ใช้วิธีการยืนยันตัวตนแบบรหัสผ่าน หรือว่าถ้าไม่จำรหัสผ่านนะครับ ก็ให้ใช้วิธีการยืนยันตัวตนผ่านอีเมลได้เลยนะครับ เมื่อเรายืนยันตัวตนได้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับกรอกเบอร์ใหม่ที่เพื่อนๆใช้งานอยู่ปัจจุบัน และยังไม่ได้ผูกกับบัญชี TikTok เข้าไปได้เลยเนาะเพื่อนๆนะครับก็จะได้ลบเบอร์เก่า และเปลี่ยนมาใช้เบอร์ใหม่ในการผูกกับบัญชี TikTok โอเคครับหวังว่าจะครบถ้วนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ